สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านนามาแล้วจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้วันศุกร์อีกแล้วนะจ๊ะ วันศุกร์ที่ 2 นะคะ เป็นจั่งใดค่ะ ซื้อเลขพากันถืกเลขบ่น้อจ้า วันนี้จะมาอัปเดตวัวน้อยนะคะ วัวน้อย วัวน้อย 1 เดือนนะคะ 1 เดือนกับอีก 7 มื้อนะคะ อัปเดตวัวน้อย 1 เดือนกับอีก 7 วันนะคะทุกคน รู้สึกว่าใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว รู้สึกว่าเพิ่นใหญ่แล้ว กินหญ้าได้แล้ว กินเฟืองได้แล้วนะคะ หัดกินหญ้ากินเฟือง กินเก่งเก่ง กินมื้อวานกินกล้วยสามหน่วยจนบ่กินนมแม่นะคะ นมแม่ยามมื้อเช้าไข่อึ่งเริงเลย เพิ่นมาหยอกอ้ายเนาะ อ้ายคอกข้างๆ เนาะค่ะ ดื้อดื้อขนาดเป็นตัวแม่เนาะ แข็งแรงแล่นว่าซั่น นี่คือน้องชบานะคะ อัปเดตน้องชบา น้องชบาครบ 1 เดือน 7 วันนะคะ เป็นลูกสาวพ่อศรีประดู่นะคะ เป็นลูกสาวพ่อศรีประดู่ KF72 นะคะ ตอนนี้แม่งัวก็เป็นพันธุ์บ้านๆ นะคะ เป็นพันธุ์บ้านๆ เป็นพันธุ์ไทยกลางนะคะ บ่ใหญ่เกินไป บ่น้อยเกินไป ได้ออกมาได้เป็นลูกสาวของ KF72 นะคะ ทำไมถึงเลือกผสม KF72 แม่เขาเป็นไทยกลางค่ะ ไทยกลางแล้วทีนี้ขาเขาเนี่ย ลำขาเขามันน้อยค่ะทุกคน ลำขามันน้อย เฮาก็เลยสิใส่ไอ้ พ่อพันธุ์ที่มันลำขาใหญ่ได้โครงสร้างใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้แตกต่างจากแม่ดอก เพราะว่า1เดือนเรายังเบิ่งบ่ออกนะคะว่า ลำขาเขาสิใหญ่กว่าแม่บ่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่า ชบานี่ โตใหญ่ขึ้นบักคักค่ะ แค่1เดือนเองนะคะตัวลำตัวสูงสูงสูงแล้วก็ใหญ่ขึ้นบักคักอยู่ค่ะ แต่ว่าขายังบ่ทันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอิหยังก็เป็นน้อยๆอยู่เนาะค่ะ ก็เลยต้องรอเบิ่งอีกจัก 2-3 เดือนค่ะ ว่า พัฒนาการของเขาลำตัวของเขาลำขาของเขานี่สิใหญ่คือพ่อเขาบ่นะคะหรือถอดแบบพ่อเขามาบ่หรือว่าสิ คือแม่นะคะ แต่ว่าก็มีเค้าโครงแม่อยู่นะคะ แบบหน้าตาจั่งซี้ก็ <laughs> เค้าโครงแม่นะคะ แต่ความแข็งแรงนี่แข็งแรง อีหลีค่ะแข็งแรงบักคักเลยค่ะ พู้นน่ะ ตัวนี้เป็นตัวผู้อ้ายเขาเป็นตัวผู้นะคะเป็นคอก ข้างๆนะคะเป็นคอกข้างบ้านนะคะ บ่ทันได้เฮ็ดเขาตัวนี่ เพิ่นก็มาเล่นกันนะคะตัวนี้ก็น่าสิ6เดือนแล้วละ เนี่ย ตัวน้อยๆนี่น่าจะ6เดือน7เดือนแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้1เดือนนะคะ ดู6เดือน7เดือนกับ1เดือน นะคะทุกคน KF72 เขาสิแบบว่าให้เนื้อให้หนังให้ โครงนะคะ ให้ลำโตให้ขาให้แข้งนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็ให้สีนะคะ เป็นบางคอกนะคะที่สีเขาสิเป็นขาว ขาเขาสิเป็นสีขาวด่างนะคะเป็นบางคอกนะคะทุกคน ก็บ่ฮู้คือกันว่าเกิดจากหยังนะคะ เพราะว่าแม่เขาก็บ่มีสีขาวบ่มีสีขาวเลย เป็นสีนวลๆออกนวลๆนะคะ บ่แดงแห้งเกินไปแต่ว่าบ่มีสีขาวแต้ม แต่ลูกออกมา ผสม KF พ่อพันธุ์ KF72 นี่ ก็คือจังมันเป็นสีประดูเนาะก็เหมือนชื่อเลย สีประดู่ไอ้สีประดู่มันก็สิเป็นสีประดู่ไปเลยไหมคะ มันสิบ่มีขาขาวแบบนี้ แต่ว่านี่ก็เป็นบางคอกเด้อค่ะบ่แม่นคอกเดียวเด้ บ่แม่นตัวนี้ตัวเดียวบ่แม่นน้องชบาตัวเดียวเด้ บางคอกก็มีสีขาวแบบนี้เลยค่ะขามัน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ เขาอาจจะแบบว่า พัฒนาของเม็ดเลือดสี เม็ดสีก็ได้นะคะ เม็ดเลือดสีพะนะ เว้าผิด เม็ดสีก็ได้ค่ะ หรืออาจจะ อันใหญ่ขึ้นไปอาจจะถ่ายขน ให้เป็นสีแดงออกก็ได้นะคะ ก็ตลกไปอีกแบบนะคะทุกคน ใส่พ่อสีแดงแม่สีแดง แต่ว่าออกมาขาผัดขาวบัดนี้ นะคะ ก็เลยงงๆแหน่จักหน่อย คอกใดเป็นจั่งซี้บ่ค่ะ คอกท่านผู้ชมเป็นจั่งซี้บ่ค่ะทุกคน เป็นจั่งซี้ก็คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่เด้อ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาคุยมาบอกแหน่เด้อค่ะว่าเป็นแบบนี้ นะคะ เนี่ยเขาเล่นกัน เล่นแฮงๆ ตัวแม่เล่นกับตัวผู้เนาะ โอ้โอ้โอ้ เขาเล่นแฮงกันโพด ถอยก่อน นะคะ วัย1 เดือนนะคะ ก็ ถือว่าใหญ่เร็ว เพราะว่าแป๊บเดียวเอง ใหญ่เร็ว นางกินหญ้าเป็นแล้ว กินเฟืองเป็นแล้ว กินกล้วย กินหญ้าสด กินเฟือง ยังกินเป็นแล้ว ขนาดบ่ทันได้มีฟันข้างบนเด้นี่ ฟันข้างบนบ่ทันได้มี มีแต่ฟันล่าง ฟันน้ำนม แต่ว่านางสามารถกินหญ้าแบบว่าแข็งๆได้ไหม ก็โอเคค่ะ วัวน้อยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวอีกจัก2 เดือนนี่สิสูนเขาค่ะทุกคน บ่แน่ใจว่า มันสิมีเขาขึ้นมาคือแม่มันบ่นะคะ พ่อเขานี่ รู้สึกว่าสิบ่มีเขาเด้ หรือเขาอาจจะสูนก็ได้นะคะ แต่นี่เดี๋ยวอีก2 เดือน อีกเดือนหนึ่งให้เขาครบ2 เดือน สิ ใส่ยาสูนเขา มาแต้มเอานะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตน้องชบาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ น้องชบา ทายาท ไอ้สีประดู่นะคะ KF72 นั่นเองนะคะ ดีใจหลายค่ะที่ว่าผสมออกมาเป็นตัวแม่เนาะ เกือบแม่นเสียเงินทิ้งค่ะ ตอนแรกว่าสิเอาแบบว่าแยกเชื้อเป็นเพศแม่นะคะ ประมาณ 3,500 นี่ละมั้ง แยกเพศ ก็เลยขอลุ้นเอาเป็นตัวแม่จ้อย ก็ถือว่าโชคดีค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเว้าถึงว่าเฮาก็ต้องบำรุงเขาคือกันนะคะ บำรุงโดยการกินกล้วยทุกมื้อ กล้วยสุกทุกมื้อนะคะ เพื่อที่สิซ่อยบ่ให้เขากินนมหลายเนาะ เพราะว่าให้เขาห่างจากนมแม่แหน่จักหน่อย แม่สิได้อ้วนคือเก่า บ่ถือว่าจ่อยแฮงแหมค่ะ ซ่อยเขาอีกทางหนึ่งนะคะ ก็หาหยังบำรุง แต่ว่าหัดให้กินฮำแล้ว โอ้ย นอน <laughs> หัดให้กินฮำแล้ว น้องชบานี่บ่กิน กินบ่ทันเป็น ก็เลยว่าสิไปหาซื้อรำละเอียดนะคะ มาลองหัดให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้รำอันนี้ รำหยาบหมดก่อนนะคะ รำหยาบก็บำรุงแม่ไปก่อนนะคะ อีกจักหมดนี่ล่ะ ประมาณบ่น่าจะถึงเดือนดอกค่ะ กระสอบหนึ่ง ก็สิได้ไปซื้อรำอ่อน ไปซื้อรำอ่อนมาหัดให้เขากิน ตอนนี้เขากินกล้วยอยู่ มื้อละสามหน่วยสี่หน่วยก็บ่อิ่มค่ะ ก็ต้องนี่ละ ค่อยๆ ป้อนเขา ค่อยๆ หัดเขาค่ะ ให้เขาใหญ่เร็วๆ เนาะ ค่ะ ทุกคน เกษตรบ้านนาก็บ่มีหยังค่ะ มื้อนี้ก็พามาอัปเดต อันงัวน้อยครบ 1 เดือน 1 เดือน 7 วันนะคะทุกคน ก็มาอัปเดตให้อันพี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ มาทักทายมื้อนี้วันศุกร์เนาะ วันที่ 2 เนาะ ผู้ใดถืกเลขก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ถืกงวดหว่างหั้นนี่ก็งวดหน้าเอาใหม่เด้อ ค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เกษตรบ้านนาลากันไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ผู้ที่คอมเมนต์ คนที่คอมเมนต์ คนที่คอยติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ เกษตรบ้านนาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ